ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดป่าสว่างธรรมนะคะพี่น้องค่ะ วัดสิริพรอำไพพงศ์นะคะพี่น้องเด้อค่ะ เพื่อสิมาตามหาแนวทางดีๆไปฝากพี่น้องป้องปายเนาะค่ะ ค่ะงวดที่ออก35แอดก็ได้เสี่ยงอยู่วัดคุณแม่นางสิริพรเนี่ยเนาะค่ะได้35เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะงวดนี้ก็บ่พลาดที่สิมาตามหา ตัวเลขดีๆเด็ดๆไปฝากพี่น้องปองปายเนาะค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ พ่อแม่พี่น้องปองปายท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางดีๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะเฮามาไปเบิ่งไปชมวัดพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นลำโตพญานาคนะคะพี่น้องค่ะยาวไปพูนแล้วค่ะพี่น้องสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ พญานาคใหญ่นะคะพี่น้องเด้อทางเข้าวัด สว่างธรรมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นพระพุทธรูปเนาะค่ะเนาะซึ่งตอนนี้ก็แล้วแล้วเด้อค่ะว่างแอดเดินทางมางวดก่อนยังบ่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดินทาง ค่ะวันนี้ก็เป็นที่สดสวยงดงามแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ก็ได้มากราบองค์ปู่พญานาคเนาะค่ะสาธุสาธุเด้อ ค่ะเป็นองค์ที่แอดมักเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ สง่างาม ค่ะสง่า
สวยงามมากเลยจ้ะ
มุจลินนะคะพญา องค์ปู่พญานาคมุจลินนะคะเนาะค่ะ ค่ะ องค์นี้สง่างามนะคะเนาะ ค่ะ ค่ะทางแอดมินก็สิได้เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ มักหลายองค์นี่ค่ะ จังไร ค่ะวันนี้แอดมินก็สิพาไปเคาะก้อนให้สุผ้าเคาะ ตีละข้อง
ตีละ ตีละข้อง
ตีละข้าง
ทางนี้เป็นแม่
ทางซ้ายไปก่อนค่ะกลับห้องค่อยกลับอีกขวา มองมองมองขึ้นสว อ้าวเฮงเฮงรวยรวย อันนี้ก็เข้าวัดทำบุญอีกตามเคยค่ะพี่น้องค่ะ เข้าวัดทำบุญพี่น้อง ขากลับเขาขึ้นเขาค่อยเอาไป เคาะไป อ้าวให้โด่งให้ดังให้โด่งให้ดัง เฮงเฮงรวยรวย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  สาธุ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 
อืมเลยส่องพญานาคไปงาม คนเฮ็ดก็เก่งเก่ง
โอ้เขาถ่ายทำน้ำได้บ่น่ะ
อืม
ค่ะทางนั้นก็สิเป็นเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะค่ะมาทำบุญหรือว่ามา เบิ่งพญานาคคือกันค่ะพี่น้องค่ะ
เพราะว่าเป็นน้ำจังหวะ
ค่ะมื้อนี้ก็มาถ่ายทำรายการก็มาพ้อ เจ้าหน้าที่ข้าราชการเพิ่นมาพอดีนะคะพี่น้องเนาะ จักนาทีละ ตอนนี้เราสิเอาไป ฝากเอาเลขฝากดีกว่า
อะไรหยัง มันสิไปเอาเลขมา
รอเอาเลขอัน
มันผสมน้ำ
แม่น เอามาใส่ ตัวนั้น หรือสิเอาต่อหรือบ่ต่อหรือเราสิเอาไปเอาเลขสิริพรล้วนๆแล้วไปพระ
เอาสิริพรล้วนๆเลย
เนาะ
ว่าเป็นวัดสิริพรล้วน
บัดนี้เราก็สิไปเสี่ยงเซียมซีเนาะ โอ้ยจะบ่มาสาธยายเฮา ถ่ายทำรายการแล้วเนาะ
คือ ถ้าเพิ่นว่า
เพิ่นมาเฮ้ยกลัวก็ เพิ่นบูรณะใหม่ อ๋อ
เอาใส่เกลือไว้ติ
หืม
ใส่เกลือไว้
สวัสดีค่ะ มาแต่อัน ราชการบ่คะ มาทำบุญหรือว่ามา อ๋อค่ะ พอดีมาถ่ายทำรายการ <laughs> ของ YouTube ไหมคะ เช็คตัวใดงามตัวใดสีเข้มตัวนี้เข้ม เด้อ เริ่มมาเริ่มมาเอา ค่ะพี่น้องค่ะเฮากะมากราบขอพรปู่เนาะค่ะซึ่งงวดที่เลขออก35เด้อค่ะทางแอดมินกะ เสี่ยงได้35กับหยังเพิ่นมื้อนั้น
18
1835เนาะค่ะก็ออก35เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะวันนี้แอดมินก็สิลองขอโชคขอหมานเนาะค่ะจากปู่เพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เพื่อฝากพี่น้องป้องไปว่าสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอไปเด้อคือได้ขอเจ้าขอมาฝากที่ฝากพ่อแม่พี่น้องป้องไปให้โชคให้มานเด้อ ขอสามตัวตรงๆให้ออกมาแน่ มาเด้อ
นี่
เจ้า ขอสองเที่ยวเข้าเลยค่ะพี่น้องอ๋อ
923บ่
923ค่ะพี่น้อง ค่ะก็ได้เก้า 923นะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะก็ฝากพี่น้องป้องไปเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะถ้ามักก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ923นะคะพี่น้องเด้อค่ะ923กติดกะ39คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ อันนี้เป็นเลขซิมซีนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะซึ่งงวดที่แล้วแอดมาขอกับเข่าเด้อค่ะเด้องวดออก35แอดก็ได้35เด้อค่ะพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเพื่อมีโชคมีหมานเฮาก็สิได้ มีเงินทำบุญเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ช่วงนี้ช่วงหาเงินยากโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องเด้อค่ะ923นะคะพี่น้องเด้อ อ๋อนี่เราห้องค่ะ มา อันนี้นะอันนั้นมันจะ ค่ะนี่เด้อค่ะพี่น้องก็ไปพิจารณาเนาะค่ะ923เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ไปตัดเลนเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อหรือสิว่าสิ93ก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ39นะคะ ค่ะอันเลข39นี่เป็นโตเต็งนะคะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะซึ่งเสียงซิมที่ก็ได้ โตมักค่ะพี่น้องค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะสุดท้ายนี่ แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกท่านเนาะค่ะโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พรพารวยสุพารวยไปด้วยค่ะพี่น้องเด้อค่ะสิได้ บ่พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้องป้องปายทุกท่านโชคดีนะคะเด้อถูกหวยรวยเงินทองได้จ้าสวัสดีค่ะ